คุณแดงนะ
ใส่เอาข้างล่าง เอาข้างล่างออกกันที่เราอะนะ เดี๋ยวไปเอาฟังนู้นก่อนเอาสิ่งว่านออกกัน เอาสิ่งง่ายๆก่อน เดี๋ยวสิ่งใหญ่ๆก็ไว้ที่หลัง อยู่วะ เออบ่อยู่อีก
เพื่อนๆเชื่อไหม
ตกเป็นหัวไปออด
เขา ขึ้นต้นไม้รองเท้าก็ไม่ใส่
หัวจะปวดหน่อยหน่อยเดียว
ถุงมือก็ไม่ใส่ เชือกก็ไม่มัดเอว
จะติดขัดจะที่วะ
ความปลอดภัยไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์
กินยาวเนาะ
ติด ถ้าเป็นต่างประเทศบ้าน ถ้าเป็นต่างประเทศนี่ใส่ทั้งเครื่องรัดเอว
เขาไปเฮ็ด
ทั้งรองเท้า ทั้ง ทั้งเชือกโยง
เขาไปเฮ็ดหรอ ผมก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจ้างกับฝรั่งเฮ็ดด้วยบริษัทที่นี่ ทางรถไฟไฟฟ้า ถ้าผมมี safety มาให้ถึงเลยแหละว่าให้เฮ็ดงานทำ
ใช่ใช่
ผมไม่อยู่
ใช่ อันนี้อันนี้ความชำนาญเฉพาะตัวนะเพื่อนๆนะห้าม ห้ามลอกเลียนแบบนะเด็กๆนะ เขามีความสามารถ
ผมสั่งก็เก่า อืม ผมยาวก็เก่าหลาย